สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะเป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะ ขยายความขยายข่าวมีเรื่องของอาหารการกินมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เป็นเรื่องของคนที่ต้องพึ่งพานะคะ
ครับ
อาหารสำเร็จรูปเป็นประจำค่ะ ซึ่งอย่างที่ทราบว่าอาหารประเภทนี้นะคะ ต้องยืดอายุของอาหารเนี่ยให้เก็บรักษาได้นานขึ้นนะคะ ก็ต้องใช้สารกันบูดด้วย
ครับ
ซึ่งสารที่ว่านี้นะคะ ถ้าเกิดรับเข้าสู่ร่างกายมากเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อไตของเราได้ค่ะ
ก็อย่างล่าสุดเนี่ยนะครับมีหน่วยงานที่เขาทำงานเรื่องของความปลอดภัยด้านอาหารเนี่ยนะครับลงพื้นที่ไปสุ่มตรวจขนมปังแล้วก็เค้กตามร้านค้าต่างๆครับก็พบว่ามี ห้า ใน สิบสี่ ตัวอย่างที่เก็บมาตรวจเนี่ยนะครับมีปริมาณของสารกันบูดเกินค่ามาตรฐานทั้งมาตรฐานอาหารของไทยแล้วก็สากลด้วยครับ
โอ้โห เรื่องนี้น่าเป็นห่วงมากนะคะก็เป็นข้อมูลค่ะที่นำมาจากหนังสือพิมพ์
ครับ
Daily News นะคะ ซึ่งอยู่ในบทความระวังไตพังเพราะสารกันบูดค่ะ โดยอธิบายถึงความหมายของสารกันบูดหรือวัตถุกันเสียก่อนนะคะว่า เป็นสารเคมีที่ช่วยในการถนอมอาหารช่วยยืดอายุการเก็บรักษา โดยจะชะลอหรือว่ายับยั้งการเจริญเติบโต และทำลายจุลินทรีย์ที่เป็นสาเหตุให้อาหารเน่าเสียค่ะ ทั้งนี้สารกันบูดมีหลายชนิดนะคะ ที่นิยมใช้กันโดยทั่วไปเนี่ยแบ่งไว้เป็นกลุ่มๆดังนี้ค่ะคุณเกณฑ์
กลุ่มแรกนะครับก็คือกลุ่มกรดแล้วก็เกลือของกรดบางชนิดครับก็คือกรดเบนโซอิกหรือว่าเบนโซเอตครับอาหารที่ผสมสารกันบูดในกลุ่มนี้ได้แก่กลุ่มเครื่องดื่มน้ำผลไม้ซอสปรุงอาหารครับหรือว่าผักผลไม้ดองแยมแล้วก็เยลลี่ต่างๆรวมถึงเครื่องแกงสำเร็จรูปครับแล้วก็ขนมปังกลุ่มที่สองเนี่ยคือกลุ่มพาราเบนครับอย่างเช่นเมทิลพาราเบนนิยมใช้กับอาหารพวกเครื่องดื่มน้ำผลไม้เยลลี่เหมือนกันรวมไปถึงกับขนมหวานต่างๆนะครับแล้วก็สารปรุงแต่งกลิ่นรสอาหารเป็นต้นครับส่วนกลุ่มที่สามนะครับคือกลุ่มซัลไฟต์ครับหรือว่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์นิยมใส่ในพวกไวน์น้ำผลไม้หรือว่าจะเป็นในส่วนของผักแล้วก็ผลไม้อบแห้งครับและกลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มไนไตรท์หรือว่าเกลือไนไตรท์ครับนิยมใช้กับผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบคอนหรือแฮมครับ
โอ้โห เรียกว่าอยู่ในแทบทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย ซึ่งการใช้สารกันบูดในเรื่องของปริมาณเนี่ยที่ใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของอาหารค่ะ ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขนะคะ เป็นผู้กำหนดปริมาณที่อนุญาต โดยสารกันบูดเหล่านี้หากใช้ตามที่กฎหมายกำหนดนะคะ จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคค่ะ แต่หากใช้ในปริมาณมากเกินไป หรือว่านำไปใช้อย่างไม่เหมาะสม ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพอย่างแน่นอนนะคะ
อย่างไรก็ตามทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับยังห้ามใช้วัตถุกันเสียในอาหารที่ไม่จำเป็นต้องใส่สารกันบูดอยู่แล้วนะครับนั่นก็คืออาหารกระป๋องนั่นเองเพราะว่ามีกระบวนการฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในขั้นตอนการผลิตอยู่แล้วครับผู้ผลิตที่ผสมสารกันบูดลงในอาหารจึงควรคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้บริโภคโดยเลือกใช้สารกันบูดให้เหมาะสมกับชนิดของอาหารนะครับแล้วก็อย่าลืมต้องใช้ในปริมาณที่กำหนดไว้เท่านั้นครับ
ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ กระทรวงสาธารณสุขก็มีการเตือนไปถึง ผู้ผลิตนะคะว่าให้ระวังในเรื่องของขั้นตอนการผลิต เพราะว่าบางทีเนี่ยในขั้นตอนอาจจะมีเชื้อจุลินทรีย์ปนเปื้อนเข้าไปเนี่ยต้องให้น้อยที่สุดเพราะว่ามีมากเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้เกิดสารพิษในอาหาร
ครับ
แล้วก็อาหารเกิดเน่าเสีย ซึ่งถ้าเกิดมาใส่สารกันบูดทีหลังก็ไม่ได้ช่วยให้เกิดผลดีแต่อย่างใดนะคะ
ก็จริงๆแล้วกฎระเบียบข้อบังคับในด้านนี้ก็มีอยู่นะครับแต่ว่าเรายังพบในส่วนของผู้ประกอบการที่ทำผิดกฎหมายอยู่มากเหมือนกันดังนั้นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็ป้องกันอันตรายต่างๆเหล่านี้ได้ก็คือการลดการบริโภคอาหารที่สุ่มเสี่ยงนั่นเองครับ
ค่ะเรามีวิธีมาแนะนำกันด้วยนะคะ ให้เลือกทานอาหารอย่างมีคุณค่าแล้วก็หลีกเลี่ยงปลอดภัยจากสารกันบูดกันด้วยนะคะ เพราะว่าอันตรายจากสารกันบูดค่ะ
ครับ
ส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งในระยะสั้นและระยะยาวนะคะ โดยหากในแต่ละวันค่ะ เราได้รับสารกันบูดในปริมาณน้อยเนี่ยนะคะ ร่างกายจะสามารถกำจัดออกทางปัสสาวะได้ตามปกติ แต่หากได้รับในปริมาณมากทุกวันนะคะ ตับและไตจะต้องทำงานหนักขึ้น และหากกำจัดออกไม่หมดค่ะ ก็จะเกิดการสะสมในร่างกาย ซึ่งจะทำให้ประสิทธิภาพของตับและไตในการกำจัดสารเหล่านี้เนี่ยนะคะลดลงด้วย แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยต่อตับแล้วก็ไตได้เลยค่ะ
และยิ่งถ้าเกิดเป็นสารกันบูดในกลุ่มไนไตรท์นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นพวกดินประสิวซึ่งนิยมนำมาใช้กับอาหารประเภทเนื้อสัตว์เนี่ยนะครับถ้าเกิดมีปริมาณมากเกินกว่าที่กำหนดจะทำให้เกิดอาการท้องเสียคลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนศีรษะนอกจากนี้ยังมีการศึกษาที่มีข้อบ่งชี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าการได้รับไนไตรท์ในปริมาณมากๆอาจจะเป็นสาเหตุให้เกิดโรคมะเร็งได้ด้วยครับ
ค่ะทั้งนี้มีข้อแนะนำนะคะสำหรับผู้บริโภคค่ะเพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายจากสารกันบูดนะคะ ก็คือก่อนซื้ออาหารสำเร็จรูปค่ะ ควรอ่านฉลากอาหารนะคะ และเลือกอาหารที่ระบุว่าไม่ใส่สารกันบูดหรือวัตถุกันเสีย หากฉลากนั้นไม่ได้ระบุชัดเจนนะคะ ว่าใช้สารกันบูดหรือไม่ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ หรือว่าบริโภคให้น้อยที่สุด หลีกเลี่ยงการซื้ออาหารที่ขายไม่หมดในวันต่อวันนะคะ หลีกเลี่ยงอาหารที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่จะใส่สารกันบูด
ครับ
อย่างเช่นแหนมหมูยอกุนเชียง เนื้อเค็มและน้ำพริกชนิดต่างๆ เป็นต้นค่ะ
ที่ผ่านมาเคยมีการศึกษานะครับว่าการลวกหมูยอในน้ำเดือดนานๆจะช่วยลดความเข้มข้นของสารกันบูดในผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์กลุ่มนี้ได้ครับดังนั้นก็อย่าลืมนำไปใช้กันนะครับ
ใช่ค่ะหรือว่ายึดหลักนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยก่อนนั่นก็คือกินอาหารที่สดสดสุกๆนะคะ
อืม
อย่าแบบให้ค้างเอาไว้ต่อวันจะดีกว่าเนาะค่ะ
ใช่ครับมาถึงขยายคลิปของเราวันนี้ครับต้องบอกว่าเราอยู่ในยุคสมัยที่อะไรๆก็รวดเร็วไปหมดเลยนะคุณบี
ค่ะอะไรอะไรก็เร่งรีบไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวไปดูคลิปของเราวันนี้ต้องมีอะไรเร่งเร่งรีบรีบมาฝากแน่ๆเลย
ครับ ชมกันเลยนะครับอ่ะเริ่มต้นจาก
ค่ะ โอ้โห
อันนี้หลายคนเคยดูกันแล้วนะครับของเราจำได้แต่ว่านำมาทบทวนกันหน่อยสั้นๆครับเร็วจริงๆครับอ่ะชูตบาสก็ต้องเร็วครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเวลามันกำหนดไว้นะต้องได้คะแนนเยอะๆหรืออย่างอันนี้ครับขับรถก็ต้องเร็วครับแหมอันนี้ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
อ่ะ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 เร็วไหมครับเห็นไหมครับล้างรถก็ต้องเร็วครับ
ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นการเร่งให้ภาพเร็วนะคะ เพราะว่าคนที่อยู่ข้างๆก็จะใช้ชีวิตตามปกตินะคะ
ส่งจดหมายครับ
สังเกตคนด้านซ้ายเขาก็จะ
ปรุงอาหารครับ
<laughs> ยังปกตินะคะ
และอันนี้ครับล้างจานครับสะอาดไหมเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
เช็ดโต๊ะครับ
<chuckles> อันนี้ดิฉันเคยเห็นนะเออเคยเห็นของจริงนะ <chuckles> มี
เออนะครับ ในกรุงเทพเราก็มีนะ
มี <chuckles>
อ่ะคิดเลขครับ
เออ เขา <chuckles>
ผิดถูกเป็นอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่า อันนี้ไอรอนแมนครับ ไอรอนแมนรีดผ้าครับ
โอ้โฮ
อ่า บะหมี่ครับ
โอ้โฮ อยู่แบงค์ไหนคะเนี่ย <chuckles>
ปอกผลไม้ครับ
ค่ะ
นี่ครับ มีคนบอกผมนะครับว่าถ้าจะปอกแบบนี้ระวังนิ้วด้วยนะครับ เดี๋ยวรู้ตัวอีกทีเลือดอาบแล้วนะครับ
เออ ไม่แน่เหมือนกันนะ <chuckles>
ครับ